โรงพยาบาลฮันยาง HanyangHospital โรงพยาบาลฮันยางในกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ เป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงในหมู่นักท่องเที่ยวและนักสำรวจผี เนื่องจากมีเรื่องเล่าหลายๆ เรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับการเกิดเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ ภายในโรงพยาบาลที่มีอายุหลายสิบปีแห่งนี้ มีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของผีสิงในเกาหลีใต้ ประวัติของโรงพยาบาลฮันยาง โรงพยาบาลฮันยางถูกเปิดให้บริการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และเป็นโรงพยาบาลใหญ่ที่ให้บริการทางการแพทย์ในกรุงโซล แต่ความเชื่อและเหตุการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นภายในโรงพยาบาลนี้ ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีชื่อเสียงในวงการผีสิง โดยเฉพาะในช่วงกลางคืนที่ผู้คนเริ่มบอกเล่า ประสบการณ์ที่น่าขนลุกจากภายในโรงพยาบาล เหตุการณ์ที่หนึ่ง เสียงสะอื้นในห้องฉุกเฉิน หนึ่งในเหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุดของโรงพยาบาลฮันยาง คือเสียงสะอื้นในห้องฉุกเฉินหลายครั้ง ซึ่งมีผู้คนที่ทำงานในโรงพยาบาลและผู้ป่วยหลายคนเคยรายงานว่า เคยได้ยินเสียงของผู้หญิงร้องไห้ หรือเสียงสะอื้นที่ดังมาจากห้องฉุกเฉินในขณะที่ไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นเลย เสียงสะอื้นเหล่านี้มักจะดังในช่วงดึก โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ไม่มีผู้คนอยู่ในห้อง หรือในช่วงที่โรงพยาบาลค่อนข้างเงียบ ซึ่งเสียงนั้นจะคล้ายกับเสียงของผู้หญิงที่กำลังทุกข์ทรมานอย่างมาก โดยไม่สามารถหาคำอธิบายได้จากเหตุการณ์ใดๆที่เกิดขึ้นในขณะนั้น บางคนที่เข้าไปในห้องฉุกเฉินในช่วงกลางคืนบอกว่า ได้ยินเสียงสะอื้นและเสียงขอความช่วยเหลือ แต่มักจะไม่มีใครอยู่ในห้องเลย หรือบางครั้งก็พบว่าห้องฉุกเฉินนั้นกลับกลายเป็นห้องที่เย็นจัด เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถมองเห็นได้อยู่ในนั้น เหตุการณ์ที่สอง ผู้ป่วยที่หายตัวไป อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ได้รับความสนใจเกี่ยวกับโรงพยาบาลฮันยางคือ การหายตัวไปของผู้ป่วยในห้องพัก หลายคนที่เข้าไปรับการรักษา หรือเยี่ยมเยือนผู้ป่วยในโรงพยาบาลนี้บอกว่า เคยพบว่าผู้ป่วยที่เคยพักอยู่ในห้องกลับหายไปโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือบางครั้งก็พบว่าผู้ป่วยที่หายไปกลับมาในสภาพที่แตกต่างจากเดิม ในบางกรณี ผู้ที่หายตัวไปบางคนก็พบในสภาพที่ไม่สามารถจำได้ว่า เขาหายไปที่ไหน หรือบางครั้งก็พบว่า ผู้ป่วยที่หายไปก่อนหน้านี้ กลับมาในสภาพที่บาดเจ็บ และมีอาการผิดปกติ บางคนบอกว่าเมื่อพวกเขาพบผู้ป่วยที่หายไปในสภาพที่ผิดปกติ เช่น มีรอยแผลหรือบาดแผลจากการถูกทำร้าย และบางคนก็พบว่าพวกเขาไม่สามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เหตุการณ์ที่สาม ภาพถ่ายที่มีบางสิ่งปรากฏ มีรายงานจากผู้ที่เคยถ่ายภาพภายในโรงพยาบาลฮันยางว่า พวกเขาพบสิ่งที่แปลกประหลาดในภาพถ่าย ที่ถ่ายไว้ในบางพื้นที่ของโรงพยาบาล เช่น ภาพที่มีเงาของบุคคลที่ไม่สามารถระบุได้ปรากฏในภาพ แม้จะไม่เห็นผู้คนในขณะนั้น หรือบางครั้งก็พบสิ่งที่คล้ายกับมือหรือเท้าที่ปรากฏอยู่ในภาพ แต่ไม่มีใครอยู่ในตำแหน่งเหล่านั้นเมื่อถ่ายภาพ บางคนที่เข้าไปในพื้นที่บางจุดของโรงพยาบาลบอกว่า พวกเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างๆแม้ จะมองไม่เห็นอะไร แต่พวกเขากลับรู้สึกถึงการมีอยู่ของบางสิ่งที่ไม่สามารถเห็นด้วยตาเปล่าได้ เหตุการณ์ที่สี่ วิญญาณของหมอ หนึ่งในตำนานที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลฮันยาง คือเรื่องของวิญญาณของหมอเก่าที่เคยทำงานในโรงพยาบาลนี้ เมื่อหลายปีก่อนหมอท่านนี้เคยทำงานที่โรงพยาบาลฮันยาง และเป็นหมอที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการรักษาผู้ป่วย แต่เมื่อเขาเสียชีวิตไปในอุบัติเหตุรถยนต์ เขาก็ไม่ได้รับการฝังศพในที่เหมาะสมตามประเพณีทางการแพทย์ หลังจากนั้นมีผู้คนหลายคนบอกว่า เคยเห็นเงาของหมอท่านนี้ เดินไปตามห้องต่างๆของโรงพยาบาล หรือบางครั้งก็ได้ยินเสียงของเขากำลังพูดคุยกับผู้ป่วยในช่วงกลางคืน แม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ที่นั่นก็ตาม เหตุการณ์ที่ห้า ห้องผ่าตัดที่ห้ามเข้า ห้องผ่าตัดในโรงพยาบาลฮันยาง ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวหลอนๆ หลายคนที่เข้าไปในห้องผ่าตัดในช่วงเวลากลางคืนรายงานว่า เคยรู้สึกถึงความเย็นผิดปกติในห้อง หรือได้ยินเสียงกระดูกหักและเสียงเครื่องมือผ่าตัดที่ไม่มีใครใช้ แต่เสียงเหล่านั้นกลับดังออกมาในช่วงเวลาที่ไม่มีการผ่าตัดเกิดขึ้น บางคนที่เข้าไปในห้องผ่าตัดบอกว่า ได้ยินเสียงร้องของผู้ป่วยในขณะที่ไม่มีใครอยู่ในห้องเลย บางครั้งก็มีคนบอกว่า เมื่อเข้าไปในห้องนี้แล้ว รู้สึกเหมือนถูกจับตามองจากบางสิ่งที่ไม่สามารถเห็นได้ ทำให้หลายคนเริ่มหวาดกลัว และหลีกเลี่ยงการเข้าไปในห้องนี้ สรุป โรงพยาบาลฮันยางในกรุงโซล เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและหลอน เหตุการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลนี้ ทำให้มันกลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนหลายคน ไม่กล้าที่จะเข้าไปในช่วงกลางคืน เสียงสะอื้นจากห้องฉุกเฉิน การหายตัวไปของผู้ป่วย วิญญาณของหมอ และการพบเห็นภาพถ่ายแปลกๆ ทำให้โรงพยาบาลฮันยางกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของผีสิงในเกาหลีใต้